สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานกันนะครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วย 2 กลุ่มหลักๆนะฮะก็คือกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับกับกลุ่มของ การขนส่งนะครับ กลุ่มของโรงไฟฟ้าเนี่ยหุ้นที่เราคิดว่าน่าจะ recover ได้เร็ว แล้วก็ recover ได้แรงเลยเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ SPP นะครับซึ่งเราก็จะแนะนำตัว B Grimm แล้วก็ GPSC นะครับส่วนหุ้นที่ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรจากตัวโควิดเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ IPP นะครับซึ่งในกลุ่มของ IPP เนี่ยเรายังคงชอบ GULF มากที่สุดนะครับ ในส่วนของกลุ่มขนส่งนะฮะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีภาพของการฟื้นตัวที่แตกต่างกันออกไปนะฮะทางด่วนเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวก่อนนะครับถัดมาด้วยรถไฟฟ้านะครับแล้วว่า หุ้นที่น่าจะฟื้นตัวช้าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มสายการบินนะครับในที่นี้เนี่ยกลุ่มขนส่งเราจะชอบเป็น BTS กับ AAV นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าสาเหตุที่เราชอบ 2 ตัวนี้เพราะอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลง detail จากเรื่องของกลุ่มโรงไฟฟ้าก่อนนะฮะกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าดูจากกราฟแรกนะฮะจะเห็นว่าภาพของ demand ไฟฟ้าเนี่ยมันต่ำมากในช่วงของเดือน April ที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนี่ยก็เกิดจากเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับรวมถึงเรื่องของ การที่ทางผู้ประกอบการรถยนต์เนี่ยหยุดรายการผลิตด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจำกันได้นะเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันว่าช่วงแรกของการ recovery เนี่ยน่าจะได้เห็น IPP เนี่ยฟื้นตัวมาก่อนนะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยถึงระยะหรือว่าระยะกลางเนี่ยจะเห็น SPP เนี่ยไปได้ไกลกว่านะฮะซึ่งตรงนี้ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วง 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยเห็นว่าอย่าง GULF เนี่ย perform มาเป็นตัวแรกเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วย SPP อย่าง B-Grim แล้วก็ GPSC เนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับทีนี้ forward looking จะเป็นยังไงต่อนะครับเรามองว่าสถานการณ์ที่ล็อกดาวน์ที่มันค่อยๆคลี่คลายเนี่ยก็น่าจะทำให้การฟื้นตัวอย่างต่างๆเนี่ยมันค่อยๆกลับมานะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยคนอาจจะเริ่มกังวลถึงเรื่องของ second wave กันก่อนนะครับความกังวลนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ IPP เนี่ย ถูกเล่นในระยะสั้นได้นะครับตัว GULF เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในระยะสั้นได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในระยะสั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการประกาศงบไตรมาส2นะฮะไตรมาส2เนี่ยเป็นไตรมาสที่เรียกว่ามี impact เยอะที่สุดเลยนะเพราะว่าตัวล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยอยู่ในเดือนเมษาทั้งหมดเลยนะครับ ไตรมาส2เนี่ยหุ้นในตลาดส่วนใหญ่เราอาจจะเห็นประกาศผลประกอบการออกมาไม่ค่อยดีนะแต่ว่ากลุ่มของ โรงไฟฟ้าเองเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมี Impact แต่ว่าผลประกอบการเขาจะดีมากทำไมนะฮะเหตุผลแรกคือในเรื่องของ FX gain นะฮะในรูปที่3เนี่ยจะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับในช่วงของไตรมาส2นะตรงนี้เนี่ยตัว B-Grim GPSC GULF แล้วก็ EGCO เนี่ยน่าจะรายงาน FX gain ก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับประกอบกับอีกส่วนก็คือกฟผ.เนี่ยจะมีการซื้อไฟมากขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส1นะเพราะไตรมาส1เนี่ยกฟผ.เขามีการซ่อมบำรุงสายส่งไปนะครับทีนี้ไปมองไกลๆในไตรมาส3ไตรมาส4หรือครึ่งหลังของปีนี้นะครับก็น่าจะเห็น SPP เนี่ยผลประกอบการออกมาโดดเด่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงไตรมาส2เนี่ย SPP ก็มีการที่เขาเนี่ยช่วยเหลือผู้ประกอบการนะฮะโดยการอาจจะมีการปรับลดค่าไฟนะครับแต่ว่าไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยค่าไฟมันกลับมาเป็นปกติในขณะเดียวกันเนี่ยราคาก๊าซที่เป็นต้นทุนหลักของเขาเลยเนี่ยมันปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะในไตรมาส3ไตรมาส4ตรงนี้จะทำให้ gross margin ของเขาเนี่ยขยายตัวค่อนข้างมากนะครับ พอมามองในภาพของ e a r n i n g โดยรวมนะฮะก็จะเห็นว่า B.Grimm กับ GPSC เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยไตรมาส 2 มี impact เล็กๆนะฮะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยครึ่งปีหลังเขาเติบโตแรงเลยเป็น J curve เลยนะก็คือ recover ด้วยแล้วก็มี growth ด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ IPP ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับรายได้เนี่ยก็เป็นไปตามค่า AP นะครับแต่ว่าในส่วนของกราฟเนี่ยที่เราชอบอีกตัวหนึ่งนะก็เพราะว่านอกจากเขาไม่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยแต่ว่า capacity ของเขาเนี่ยมันมีส่วนเยอะนะฮะที่เป็น SPP ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยนอกจากเขาไม่ได้รับผลกระทบแล้วเขาก็ยังเติบโตด้วยนะครับในกลุ่มโรงไฟฟ้าของเราก็จะมีประมาณเท่านี้นะฮะ นอกเหนือจากในเรื่องของ earning outlook ในระยะสั้นนะถ้ามองในระยะยาวเนี่ยเรามองว่ากลุ่ม SPP เองก็มีปัจจัยหนุนจากเรื่องของการเปิดเสรีนำเข้า LNG นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปตทเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจ LNG แทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า ต่อจากนี้ในอนาคตเนี่ยจะเริ่มมีผู้เล่นรายอื่นเข้ามาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ LNG shipper นะฮะหรือว่าการไปทำ LNG terminal ที่มาบตาพุดเฟส 3 ที่กัลฟ์เข้าไปทำด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ยเมื่อมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับเราก็เห็นภาพของ ราคาก๊าซ LNG ในอนาคตเนี่ย น่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะหนุนผลประกอบการของ SPP ด้วยกันนะเพราะว่า ตัวราคาก๊าซเนี่ยมันก็ถือเป็นต้นทุนหลักของ SPP เช่นกันนะครับ โอเคมาต่อที่กลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือกลุ่มของภาคขนส่งกันบ้างนะครับกลุ่มขนส่งเนี่ยส่วนแรกเลยที่น่าจะ recover ได้ก่อนคนอื่นนะก็จะเป็นในส่วนของทางด่วนนะครับเพราะว่าทางด่วนเนี่ยไม่ต้องการในเรื่องของ social distancing นะฮะรถแต่ละคันเนี่ยคนแยกกันนั่งมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการฟื้นตัวของทางด่วนเนี่ยจะเห็นเป็น V shape เลยนะครับปกติเนี่ยอย่างทางด่วนของ BEM เนี่ยคนขึ้นต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้าน2ถึงล้าน3เที่ยวนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าขึ้นมาประมาณล้านต้นๆแล้วนะครับถือว่า recover ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่า ถ้ามามองในส่วนของรถไฟฟ้านะอาจจะ recover ช้าหน่อยนะฮะก็เป็น U shape นะฮะอาจจะเห็นการฟื้นตัวเนี่ยในช่วง Q3 Q4 นะครับทั้งนี้เนี่ยเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องการ social distancing นะครับทำให้ผู้ประกอบการรถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องจำกัดคนนั่งต่อเที่ยวนะครับรวมถึงมีการเว้นระยะห่างที่นั่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ earning นะฮะก็จะเห็น BEM เนี่ย recover ขึ้นมาก่อน BTS นะครับส่วนหนึ่งที่เขา recover แรงเนี่ยนอกจากในเรื่องของทางด่วนแล้วนะก็จะเป็นในเรื่องของ amortization ที่ลดลงด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางด่วนเขาได้รับการต่ออายุเนี่ย amortization ของตัวเก่าของเขาเนี่ยมันก็หายไปนะครับทำให้ cost เขาลดลงด้วยนะครับแต่ในส่วนของ BTS เนี่ยถึงแม้จะ recover ช้ากว่า BEM นะแต่ว่าภาพการ recover ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขามีการเปิดส่วนต่อขยายสายสีเขียวทำให้เขารับรู้รายได้ของ O&M business เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ recover ของเขาเนี่ยก็น่าจะเห็นในช่วงของไตรมาส 2 ไตรมาส 3นะฮะหรือว่าในช่วงของครึ่งหลังของปี 2563นะฮะตามปฏิทินนะฮะ โอเค อีกส่วนหนึ่งที่เราชอบนะสำหรับ BTS ก็คือในเรื่องของโครงการสนามบินอุตภเปาที่เพิ่งเซ็นสัญญากันไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราคาดว่าจะได้เห็นก็คือการที่ผู้ประกอบการเนี่ยทั้ง BTS แล้วก็ BA เนี่ยออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะทำให้โครงการประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเห็นตามมาแน่ๆก็คือการที่ตลาดเนี่ยจะมีการอัปเกรด earning แล้วก็ target price ของเขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนุนในระยะสั้นได้นะครับ ถัดมาอีกส่วนหนึ่งสำหรับการขนส่งภาคพื้นดินนะครับก็คือโครงการที่น่าจะมีการประมูลในปีนี้นะครับในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะได้เห็นโครงการรถไฟฟ้านะอย่างน้อยก็คือ สายสีส้ม แล้วก็สายสีม่วงนะที่จะออกมามีการประมูลนะครับในปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นสายสีน้ำตาลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องรอต่อไปนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็นอกจากในส่วนของรถไฟฟ้านะครับก็น่าจะมีโครงการมอเตอร์เวย์ด้วยอีก 2-3 เส้นนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของ BTS แล้วก็ BM ได้ต่อไปเช่นกันนะครับ โอเค มาต่อที่กลุ่มของ airline บ้างนะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าน่าสงสารนะน่าจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวได้ช้าที่สุดเลยนะฮะ ภาพของการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ปีนี้เนี่ยแทบไม่มีความหวังเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมี Travel Bubble ต่างๆ เข้ามาช่วยเนี่ยเราคิดว่าการเดินทางที่มันยังไม่ค่อยสะดวกมากเนี่ยมันก็ยังทำให้การฟื้นตัวเนี่ยออกไปในแนว L shape นะฮะหรือว่าค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าภาพของต่างประเทศไม่ฟื้นตัวนะแต่ว่าในประเทศเนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะได้เริ่มเห็นการบินที่ฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับประกอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรการช่วยเหลือต่างๆนะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงราคาน้ำมันเครื่องบินที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วย mitigate ผลกระทบจากตัวโควิด -19 ได้นะครับ มามองภาพการฟื้นตัวของ e a r n i n g ของหุ้นที่เราให้คำแนะนำนะครับคือตัว AAV แล้วก็ BA นะครับเรามองว่า AAV เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า BA นะถึงแม้ว่า 2 หุ้นตัวนี้เนี่ยน่าจะยังเรายังคาดนะว่าเขาน่าจะยังขาดทุนตลอด 3 ไตรมาสที่เหลือของปีนี้นะครับแต่ว่าอย่าง AAV เนี่ยเขามี Market Share ในประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับต้นทุนของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะ break even ได้ก่อนนะครับเราจึงคาดว่า AAV เนี่ยเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยมองที่อยากจะซื้อหุ้นที่ราคาถูกหรือว่าทำตัว bottom fishing นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วผมขอ recap อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าหุ้นแต่ละตัวมีการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ในกลุ่มของ Infrastructure ของเรานะก็จะมีการฟื้นตัวหลายแบบนะ ตัวที่น่าจะฟื้นตัวช้าหรือเป็น L shape เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของสายการบินนะฮะตัว AAV หรือ BA นะครับ กลุ่มที่น่าจะฟื้นตัวเป็น U shape นะฮะอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ไม่นานมากก็คือ BTS กับบ้านปู Power นะครับแล้วก็กลุ่มที่ฟื้นตัวค่อนข้างเร็วนะครับคือ BEM นะฮะก็คือตัวทางด่วนของเขานะครับ ส่วนกลุ่มที่น่าจะฟื้นตัวเป็น J curve เลยนะครับ J curve ก็คือในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยนอกจากการ recover แล้วเนี่ยมี growth ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SPP อย่าง BGRIM แล้วก็ GPSC นะฮะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มที่แทบจะไม่มี Impact อะไรจากโควิดเลย ก็จะเป็นกลุ่มของ IPP นะครับได้แก่ตัว EGCO แล้วก็ GULF นะครับภาพของกลุ่ม Infrastructure ก็จะเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ